สวัสดีครับ วันนี้ยาวนิดนึงนะครับ แต่รับรองน่าสนใจทุกเรื่องแน่นอนครับ ผมเตรียมข้อมูลจนตัวเองก็มึนไปหมดแล้วนะทำวิดีโอก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน วันนี้จะมาอัปเดตข่าวเรื่อง XRP แล้วก็ราคาของ XRP นะครับว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเมื่อไหร่ Market Cap จะแซง Ethereum ขึ้นมาเป็นอันดับ สอง รองจาก Bitcoin ได้สักทีนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับเหรียญ XRP เนี่ยแตกต่างจากเหรียญอื่นๆในเรื่องของการใช้งานนะครับ อย่างถ้าเทียบกับ chain ที่ได้รับความนิยมคือ chain Solana เนี่ยที่ขนาดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แกยังออกเหรียญมีมของแกเอง ที่คือเหรียญทรัมป์นะครับทรัมป์ coin ที่ทำให้หลายๆคนก็ช้ำใจกันไปนะครับ แกก็ออกบน chain เนี่ยแหละคือ chain Solana เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่นิยมออกเหรียญมีมกันบน chain นี้นะเพราะว่าค่าค่า gas fee เนี่ยถูกแล้วก็พูดได้ง่ายคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้ง chain เนี่ยถูกใช้เพื่อซื้อขายแล้วก็เหรียญมีมเป็นหลักนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงด้านลบของ chain Solana กันบ้างนะครับ คือผมเองก็เอาข้อมูลที่มีคนพูดถึง chain นี้ในด้านลบมาให้ฟังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ยังไงผมก็ต้องขอโทษคนที่รักเหรียญโซล่วงหน้าไว้ก่อนด้วยนะครับ คือที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดประการใดก็เม้นไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแก้เอ่อทำวิดีโอใหม่มาแก้ไขให้นะครับ คืออันเนี้ยผมเอาข้อมูลมาจากตามนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เขาได้กล่าวถึงเหรียญ chain Solana ไว้ว่า Solana เนี่ยปลอมตัวเป็นบล็อกเชนที่ออกแบบมาเพื่อเปิดใช้งานกิจกรรมทางอาชญากรรม การจัดการบอทการซื้อขายข้อมูลวงในการดึงข้อมูลจากผู้ใช้สถาปัตยกรรมของ Solana ทำให้ผู้ใช้ทางเทคนิคเนี่ยได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ในขณะที่ผู้ตรวจสอบเนี่ยมีอำนาจสูงสุดนะครับ มีอำนาจควบคุมแล้วก็ศักยภาพในการทำกำไร ในช่วงแรกของการเกิด Solana เนี่ย chain Solana ได้รับการส่งเสริมโดยอาชญากรที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างฉาวโฉ่นะครับ Solana ขัดกับทุกเหตุผลที่บล็อกเชนถูกประดิษฐ์สร้างขึ้นทำให้คนวงในเนี่ยรวยขึ้น และผู้ใช้ทั่วไปคือเหยื่อนะครับ Solana เป็นบล็อกเชนที่สมบูรณ์แบบสำหรับกิจกรรมผิดกฎหมาย แต่เพื่อให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้ใช้ที่ไม่มีความรู้ทางเทคนิคในการที่จะซื้อขายบนบล็อกเชน Solana และเพื่อให้บล็อกเชน Solana เนี่ยประสบความสำเร็จจึงมีการเปิดตัวของเหล่าคนดังหลายคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการทำการตลาดที่สม่ำเสมอ แล้วก็มีผู้มีอิทธิพลหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่ได้รับค่าจ้างมาเพื่อโปรโมท chain นี้อยู่ด้วย ที่เขาบอกแบบนั้นก็เพราะว่าถ้าเรามาดูสถิติการใช้งาน chain Solana ก็ตามนี้เลยนะครับ ในช่วง เจ็ด วันเนี่ยถ้านับนะครับคือสถิติคือร้อยธุรกรรมที่ทำบน chain Solana เนี่ยจะมีเพียง สี่ ธุรกรรมกว่าๆเท่านั้นเองนะครับที่ประสบความสำเร็จคือร้อยธุรกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้มเหลวไปสัก เก้าสิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยล้มเหลวนะครับไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จ คือธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยมีประมาณนะครับหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านธุรกรรม มีประสบความสำเร็จมีผ่านธุรกรรมที่ทำผ่านเนี่ยแค่ แปด ล้านธุรกรรมเท่านั้นเอง ส่วนอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านธุรกรรมเนี่ยล้มเหลว อันนี้คือมีคนที่ยังไม่รู้อีกเยอะมากนะครับ ว่าจำนวนความเร็วที่ทาง chain เนี่ยเขาอ้างอิงเนี่ยก็อ้างอิงจากจำนวนทั้งหมดนะครับที่ทำคือไม่ได้อ้างอิงจากที่ประสบความสำเร็จนะครับ คือความเร็วถ้าคิดจากธุรกรรมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆของความเร็ว ที พี เอส ที่เขาอ้างอิงกันนะครับ ดังนั้นก็บอกได้เลยนะครับว่า chain Solana เนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับปริมาณธุรกรรมจำนวนมากๆนะครับ เพราะว่ามีการ fail อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ คือถ้าเกิดว่ายังไม่มีการปรับปรุง chain Solana เนี่ยก็ถือเป็นความล้มเหลวของ chain ในการรองรับธุรกรรมจำนวนมากนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ต่างจาก XRP โดยสิ้นเชิงนะครับ XRPL เนี่ยไม่ได้ขึ้นกับการเทรดหรือว่าการซื้อขายของรายย่อยเป็นหลัก แต่ขึ้นกับสถาบันทางการเงินทั่วโลกนะครับที่เป็นคนใช้งาน ซึ่งราคาของ XRP เนี่ยจะขึ้นได้ก็ขึ้นกับการใช้งาน XRPL เป็นหลักอย่างที่อย่างต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องของ XRPL ในญี่ปุ่นก็มีนะครับ มีธนาคารใหญ่ๆที่ร่วมมือกับ Ripple กว่า หกสิบ ธนาคารในญี่ปุ่นเนี่ยที่ได้เริ่มมีการนำ XRPL มาใช้งานอย่างจริงจังตามข่าวนี้เลยนะครับ ทาง เอส บี ไอ Holdings เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินรายใหญ่ของญี่ปุ่น ได้มีการได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันกับ Ripple แล้วก็ XRP ซึ่งความร่วมมือระหว่าง เอส บี ไอ Holding แล้วก็ Ripple เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยมุ่งเน้นที่การบูรณาการเทคโนโลยีของ Ripple สำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดน ซึ่งทาง Ripple และ เอส บี ไอ เนี่ยได้เปิดตัว MoneyTap ซึ่งเป็นแอปการชำระเงินในประเทศนะครับที่ใช้บล็อกเชนของ Ripple และได้ขยายบริการ On Demand Liquidity หรือว่า โอ ดี แอล ของ Ripple ในทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียนะครับ คือ เอส บี ไอ Holding เนี่ยเขาถือหุ้นใน Ripple ด้วยนะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจำไม่ได้แน่นะ แต่ว่าถือหุ้นใน Ripple อยู่ด้วยนะครับ และในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการนำ XRP มาใช้งานนะครับ แล้วก็มีการประกาศอย่างชัดเจนจากผู้นำของ เอส บี ไอ Holdings นะซึ่งก็คือ เอ่อ ซี อี โอ คุณโยชิทากะ คิตาโอะนะครับ เกี่ยวกับการนำ XRP มาใช้ในญี่ปุ่นในวงกว้างมากขึ้น โดยมีการประกาศแล้วก็โพสต์บน เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งแนะนำว่า เอส บี ไอ Shinsei Bank แล้วก็ เอส บี ไอ Limit ได้เริ่มใช้เทคโนโลยีบัญชีแยกประเภทแบบกระจายอำนาจนะครับ หรือว่า Distributed Ledger Technology ย่อว่า DLT เนี่ยของทาง Ripple ซึ่งก็คือ XRPL เนี่ยแหละสำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ทาง เอส บี ไอ Holding เนี่ยได้แสดงเจตนาที่จะใช้ XRP สำหรับการดำเนินงานด้านการธนาคารนะครับ โดยมีรายงานบางฉบับเนี่ยระบุว่าธนาคารในญี่ปุ่นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะรวมเอา XRP เนี่ยเข้าไว้ในระบบด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เพื่อปรับปรุงการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย เอส บี ไอ Holding ได้เริ่มบูรณาการเทคโนโลยีของ Ripple รวมถึง XRP เข้ากับบริการทางการเงินนะครับ โดยเฉพาะการโอนเงินระหว่างประเทศ แต่ขอบเขตทั้งหมดของการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในธนาคารญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง คืออันเนี้ยพูดง่ายๆคือการเข้าถึงการใช้งานในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ในหลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการใช้งานและความร่วมมือกับ Ripple มานานมากแล้วนะครับ มาตลอดต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งหลายข่าวเนี่ยผมเคยเสนอไปแล้ว ซึ่งมันมีข่าวเยอะมากจริงๆครับ เอาง่ายๆอย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยก็ธนาคารแห่งชาติอังกฤษเลย Bank of England เลยก็มีความร่วมมือกับทาง Ripple นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าธนาคารในญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะโอนเงินข้ามประเทศไปที่ที่อังกฤษประเทศอังกฤษเนี่ยก็แสดงว่าทั้งคนรับเงินนะครับแล้วก็คนที่จะส่งเงินคือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องใช้ XRPL เช่นเดียวกันนะครับอย่างของไทยเองเนี่ยก็มีธนาคารหลายสีสีม่วงสีเหลืองสีเขียวนี่ก็ใช้ Ripple Net นะครับใช้ XRPL อยู่เหมือนกันครับที่เคยเป็นข่าวอยู่แล้วก็ผมเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไปนานมากๆแล้วนะครับใครสนใจลองย้อนกลับไปดูได้ กลับมาเรื่องของการใช้งาน XRP เทียบกับเหรียญ SOLANA นะครับเหรียญ SOL นะครับคือ XRPL เนี่ยเน้นเรื่องความเสถียรของเชนซึ่งตรงนี้จะต่างจาก SOLANA ที่บอกไปแล้วว่ามันเสียบ่อยล่มบ่อยด้วยนะครับล่มก็ล่มเป็นวันเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่า คนใช้งานเนี่ยเป็นรายย่อยเลยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ XRPL เนี่ยเน้นเรื่องการใช้งานของสถาบันทางการเงินนะครับเน้นการใช้งานของทางธนาคารองค์กรแล้วก็บริษัทใหญ่ๆต่างๆนะครับจึงต้องเน้นด้านความเสถียรเป็นหลักความเร็วในการทำธุรกรรมของ XRPL ก็ไม่น้อยหน้าเชนอื่นอยู่แล้วนะครับก็แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มความเร็วแล้วก็ scalability ได้ ผมคงไม่ลงรายละเอียดพวกนี้อีกแล้วนะครับก็ทำไว้หลายวิดีโอแล้วให้สนใจลองกลับไปฟังดูได้นะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ที พี เอส ของทาง XRPL เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ Validator Node เป็นยังไงบ้างครับซึ่ง XRP เองก็เลยถูกเรียกว่า Bankers Coin มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับคือมันเป็นเหรียญของนายธนาคาร ดังนั้นเนี่ยราคาของ XRP จะขึ้นได้เนี่ยนอกจากความต้องการของทางสถาบันทางการเงินแล้วก็ยังมีเรื่องหลักๆที่อาจจะส่งผลให้ราคา XRP ขึ้นได้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือเรื่องของ XRP อี ที เอฟ นะครับหรือว่า อี ที พี หรือที่ย่อมาจาก Exchange Traded Product หรือว่า Exchange Traded Fund นะครับ อี ที เอฟ ซึ่งเป็นการนำเหรียญ XRP เนี่ยแหละซึ่งมันไม่ได้เป็น Security นะครับ XRP ไม่ได้เป็น Security เปลี่ยนมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน อี ที เอฟ แล้วเนี่ยถือว่าเป็น Security หรือว่าหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งทางกระดานหรือว่าบริษัทที่ออกผลิตภัณฑ์ อี ที เอฟ เนี่ยเลยต้องยื่นขออนุมัติจากทาง SEC หรือว่ากลตสหรัฐเนี่ยแหละ เพราะว่า SEC ก็ย่อมาจาก Securities and Exchange Commission นะครับที่เขาดูแลเรื่องการออกแล้วก็การซื้อขายหลักทรัพย์เป็นหลักนี่แหละ ก็เป็นสาเหตุที่เราจะต้องรอทาง SEC เขาอนุมัติตรง อี ที เอฟ ตัวนี้อยู่นะครับ ที่สำคัญคือการที่ SEC เนี่ยเขาได้ acknowledge หรือว่ารับรู้ที่ทาง Grayscale ได้ยื่นขอ XRP อี ที เอฟ ไปล่าสุดเนี่ย ในเนื้อหาเนี่ยในการยื่นขอเนี่ยมีการบอกว่า XRP เป็น commodity อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งการที่ SEC เขาได้ acknowledge คือรับรู้เนี่ยรับทราบเนี่ยเรื่อง XRP อี ที เอฟ ไปก็แสดงว่า SEC เขายอมรับว่า XRP เป็น commodity หรือว่าเป็นสินสินค้าโภคภัณฑ์หรือเปล่านะครับ ก็มีคนที่เขาสงสัยตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งถ้า SEC เนี่ยเขายอมรับว่า XRP เป็น commodity ก็แสดงว่าไอ้คดีความระหว่าง Ripple กับ SEC ที่มีอยู่เนี่ยมันก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ แต่ก็มีคนไม่เห็นด้วยตรงจุดนี้เหมือนกันนะ บอกว่าเป็นคนละบริบทกัน ซึ่งการยอมรับ XRP อี ที เอฟ ตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายความว่า SEC เขายอมรับ XRP เป็น commodity ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ยังไงถ้า อี ที เอฟ ออกมาเมื่อไหร่นะครับ ผู้บริษัทที่เขาขอออกตรงนี้ก็จะทำการซื้อขาย XRP อี ที เอฟ ให้กับลูกค้าแล้วก็คนทั่วไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเวลาที่เราอยากเราซื้อหุ้นนั่นแหละ เราก็จะไปเปิดพอร์ตกับบริษัทซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ อย่างที่อเมริกาก็อย่างเช่น Grayscale อย่างเงี้ยหรือ BlackRock เงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเทรดหุ้นซื้อหุ้นอยู่นะครับกับบริษัทพวกเนี้ย คุณก็จะสามารถที่จะซื้อ XRP อี ที เอฟ เนี่ยมาเก็บไว้ในพอร์ตของคุณได้เลย ทำให้คนที่เขาซื้อขายหุ้นเดิมอยู่นะครับกับทาง Grayscale หรือว่าทาง BlackRock เนี่ยหรือว่ามีลูกค้าใหม่ๆที่อยากจะเข้าซื้อ XRP อี ที เอฟ ก็ทำได้อย่างง่ายแล้วนะครับ คุณก็แค่แจ้งส่งคำสั่งซื้อนะครับ หรืออาจจะโทรไปบอกโบรกเกอร์ก็ได้ว่าก็อยากจะซื้อ XRP อี ที เอฟ เนี่ยก็สามารถที่จะซื้อได้เลย ไม่ต้องเปิดพอร์ตกับกระดานคริปโตใหม่นะครับ ดังนั้นการจัดการเรื่องหุ้นเรื่องคริปโตอะไรพวกนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับทำให้เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องภาษีต่างๆ รวมถึงองค์กรบริษัทใหญ่ๆเองที่ต้องการซื้อลงทุนใน อี ที เอฟ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ จากเดิมอาจจะทำไม่ได้ติดข้อเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆ พวกนี้แต่พอมันมี อี ที เอฟ มานะครับ อย่างเช่นนะครับกองทุนการกองทุนเกษียณของหลายๆองค์กรเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะซื้อถือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการเพิ่มความต้องการเหรียญ XRP เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าบริษัทซื้อขายหุ้นพวกนี้ก็จะต้อง ซื้อเหรียญ XRP มาเก็บไว้แทนลูกค้านะครับ ที่เขาเรียกว่า custodian เนี่ยแหละ ดังนั้น อี ที เอฟ อี ดี พี พวกนี้เป็นการเปิดช่องทางให้คนทั่วไปนะครับ คนธรรมดารวมถึงองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงเหรียญ XRP นะครับ เก็บไว้ได้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ที่สำคัญคือองค์กร แล้วก็บริษัททั่วไปที่ต้องการลงทุนในเหรียญ XRP เนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องพวกภาษีภาษีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาว่าทำไม อี ที เอฟ มาถึงได้สำคัญมากมายขนาดนั้นนะครับ สำหรับ XRP เนี่ยยังไงตอนนี้ที่ทาง Grayscale เขา ได้รับ acknowledge จากทาง SEC ไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอ สองร้อยสี่สิบ วันนะครับ ไม่เกินนั้น ก็จะได้อาจจะได้ลุ้นนะครับว่าทาง SEC เขาจะอนุมัติภายในช่วงเวลานี้แหละ แต่การได้รับอนุมัติของ Grayscale ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เทียบกับว่าถ้า BlackRock หรือว่าหินดำเนี่ยขอแค่ข่าวว่า BlackRock เนี่ยยื่นขอ XRP อี ที เอฟ เมื่อไหร่เนี่ยผมรับรองได้ว่าราคา XRP พุ่งแน่ๆนะครับ เพราะว่าทาง BlackRock เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า BlackRock เนี่ยเขาจะรอเขาจะยอมรอให้เจ้าอื่นขอออก XRP อี ที เอฟ ล่วงหน้าไปก่อนนานแค่ไหนนะก่อนที่ตัวเองจะยื่นขอบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นการเสียส่วนแบ่งก้อนเค้กนี่ให้กับคนที่เขาขอไปก่อนอย่าง Grayscale แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง ยี่สิบเอ็ด Shares นะครับ ยี่สิบเอ็ด Shares เนี่ยก็ได้ที่ได้ขอ XRP อี ที เอฟ กับทาง SEC ไปเหมือนกันนะครับ ก็ล่าสุดก็ได้รับการ acknowledge แล้วเหมือนกับทาง Grayscale นะครับจากทาง SEC เช่นเดียวกับ Grayscale ซึ่งก็เป็นข่าวดีแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เมื่อวานเนี่ยราคา XRP มันกระเถิบขึ้นมาได้อีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณสัก สองจุดแปด เหรียญต่อหนึ่ง XRP อยู่ เรื่องที่อยากจะพูดอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจของ XRP ก็คือความเชื่อมโยงกับ ISO สองศูนย์ศูนย์สองสอง นะครับ มันเป็นมาตรฐานในการโอนเงินนะครับ ทาง Ripple เองได้มีการพัฒนาระบบให้รองรับกับ ISO สองศูนย์ศูนย์สองสอง ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ISO สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยก็คือมาตรฐานใหม่ในการที่จะโอนเงินข้ามประเทศแทนระบบ SWIFT เดิม พูดไปหลายครั้งมากใครสนใจลองกลับไปดูนะครับ แต่ที่อยากจะบอกนี่ก็คือว่า ISO สองศูนย์สองสอง เนี่ยก็จะถูกใช้ในการโอนเงินข้ามประเทศ เป็นมาตรฐานที่ประกอบด้วยการส่งข้อความและการ settlement อยู่ในมาตรฐานเดียวกันเนี่ยนะครับ ซึ่ง XRPL เนี่ยก็เป็นได้ทั้ง messaging แล้วก็ settlement อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอตัว XRPL เนี่ยก็เป็น ISO สองศูนย์ศูนย์สองสอง compliant นั่นเอง ทาง Ripple เนี่ยได้เน้นการพัฒนา XRPL นะครับ ซึ่งก็เป็นจริงๆ เป็นสมาชิกรายแรกของ ISO สองศูนย์สองสอง ที่เน้นด้านเทคโนโลยีบัญชีแยกประเภทแบบกระจาย หรือว่า Distributed Ledger Technology นะครับ หรือว่า DLT ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยในการกำหนดทิศทางในอนาคตของมาตรฐานการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับ เพื่อพัฒนามาตรฐาน ISO สองศูนย์สองสอง เนี่ยแหละ อันนี้ผมเอามาจากเว็บของ Ripple โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็นอกเรื่องนิดนึงครับ คือมีข่าว Ripple กำลังปรับปรุงหน้าตาเว็บ ripple dot com อยู่ด้วยนะครับ คืบหน้ายังไงก็จะเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าบอกว่านิดนึงครับ XRPL เนี่ยเป็น ISO สองศูนย์ศูนย์สองสอง compliant ก็จริง แต่ก็ยังมีเครือข่ายอื่นๆที่เป็น ISO สองศูนย์ศูนย์สอง compliant เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Celer เอ็กซ์ แอล เอ็ม อย่างเงี้ย HBAR Hedera เอ ดี เอ Cardano Algo Algorand เป็นต้นนะครับ ก็จะเห็นว่า Ripple XRP เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เน้นพวกเหรียญมีมหรือว่า List เอ็น เอฟ ที แต่อย่างใดนะ เน้นการทำงานระดับโลกนะครับ ที่มีประโยชน์การใช้งานจริง เน้นคุณสมบัติประโยชน์หลักคือการเชื่อมโยงเครือข่ายการเงินทั่วโลกนะครับ การโอนเงินข้ามพรมแดน มีการใช้งานเครือข่ายของ XRPL อยู่จริงนะครับ ตลอดจนครอบคลุมการใช้งานของสถาบันทางการเงินทั่วโลกเนี่ย ดังนั้นราคา XRP จะขึ้นได้ก็เพราะการเล็งเห็นถึงโอกาสการเติบโตของ Ripple XRPL แล้วก็เหรียญ XRP นะครับ ซึ่งผมคิดว่ารายย่อยเองเนี่ยส่วนมากอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่า XRP หรือ XRPL มันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับทำไมเหรียญ XRP มันถึงอยู่อันดับ สาม ของ Market Cap เนี่ย แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากนะครับบอกว่า XRP เป็นเหรียญสแกมอยู่เลย หรือว่าบางคนที่ไม่ชอบนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเจ้ามือ Ripple เนี่ยถือเหรียญอยู่เยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะพูดวนกลับไปเรื่องเดิมนะใครสนใจก็ลองกลับไปดู episode หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบห้า อะไรประมาณนั้นได้ แล้วก็ XRP เองเนี่ยก็ต่างจากเหรียญอันดับหนึ่งคือ Bitcoin แล้วก็เหรียญอันดับสองคือ Ethereum ยังไงบ้างนะเคยพูดไปแล้ว คือตอนเนี้ยลุ้นให้ XRP นะครับ Market Cap แซง Ethereum ให้เป็นอันดับสองให้ได้ในเร็ววันนี้ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าราคาเหรียญ XRP ขึ้นไม่ได้แตะใกล้ๆสักเจ็ดเหรียญต่อหนึ่ง XRP เมื่อไหร่เนี่ย ก็น่าจะ flip หรือว่าแซงเหรียญ E นะครับกลายมาเป็นอันดับที่ สอง ได้ ก็ตอนนี้ลักษณะก็เหมือนกับ วิ่งมาราธอนนะครับ ก็มองเห็นก้น อี ที เอช อยู่ไกลๆอยู่แล้วนะครับ XRP กำลังจะสับขาตามขึ้นไป เพราะว่า อี ที เอช เห็น อี ที เอช เริ่มอ่อนแรงลงแล้วนะครับ จากปัญหาที่ อี ที เอช เนี่ยทำขึ้นเองภายในระหว่าง vitalik กับ Ethereum Foundation ที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญ อี ที เอช ก็เลยดูซบเซาลงไปนะครับ ขณะที่ค่า gas fee เนี่ยถูกลงมากๆนะครับ เพราะว่าความนิยมมันเริ่มลดลงนะครับ คนเริ่มเชียร์ไม่ขึ้นแล้วนะครับดันราคาไม่ขึ้นจริงๆครับ ซึ่งตอนนี้ต่างจากอารมณ์ของ Ripple XRP ที่ดูมีอนาคตสดใสมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันด้วย ไม่เหมือนกับเหรียญ อี ที เอช เหรียญ บิตคอยอะไรเงี้ย แล้วก็ ซี อี โอ Brad Garlinghouse เองเนี่ยที่ตอนนี้มีแต่ข่าวเดินสายพบคนสำคัญสำคัญในรัฐบาลทรัมป์แล้วก็พบสมาชิกวุฒิสภาคนสำคัญอะไรลักษณะเนี่ย คือกระแส XRP เนี่ยมาแรงกว่า อี ที เอช มากๆนะครับ ก็คงต้องรอข่าวดีใหม่ๆออกมา ที่จะทำให้ราคาของ XRP เนี่ยกลับไปให้ได้เกิน สาม เหรียญก่อนนะครับ ช่วงนี้ขอให้เกาะอยู่ที่ สาม เหรียญถึง สามจุดสอง เหรียญต่อหนึ่ง XRP เป็นฐานใหม่ให้ได้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีคนที่บอกว่าอันดับเหรียญที่ดูจาก Market Cap ตรงเนี้ยถ้าจะเอาให้ถูกต้องครับ ต้องไปดู fully diluted market cap แทนที่จะเป็นที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยคือ circulating market cap นะครับ เพราะตัวที่เราดูอยู่เนี่ยในเว็บเนี่ยส่วนมากก็จะบอกเป็น circulate market cap เนี่ยแหละ ซึ่งมันคิดจากเหรียญที่มีการ circulate อยู่นะครับ แทนที่จะเป็นเหรียญทั้งหมดของเหรียญนั้นที่มีอยู่รวมถึงเหรียญที่ไม่ได้ปลดล็อกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบแบบ fully diluted market cap แล้วเนี่ย XRP จะห่างจาก Ethereum แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แทนที่จะห่างกันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่ใช้ไอ้ circulating supply ในการคำนวณนะครับ อันเนี้ยเอาว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคิดจาก circulating supply market cap อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องรอให้อย่างที่บอกไปก็คือ เจ็ด เหรียญขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าคิดจากไอ้ fully diluted แล้วเนี่ยก็ห่างกันนิดเดียวเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ก็มีโอกาสที่จะแซงทันนะครับเร็วๆนี้ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามพบกันใหม่วิดีโอหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ